สวัสดีค่ะ พวกเรามานำเสนอการวิจัยเรื่อง การแปรรูปกรีกโยเกิร์ตจากนมวัวสำหรับที่มาและความสำคัญในการศึกษาเรื่องนี้นะคะ คือในปัจจุบันผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ หนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมคือกรีกโยเกิร์ต ซึ่งมีโปรตีนสูงและไขมันต่ำ แต่ราคาค่อนข้างสูง และเข้าถึงยาก งานวิจัยครั้งนี้จึงมุ่งศึกษาการทำกรีกโยเกิร์ตจากนมวัว และ นมวัวผสมนมผง เพื่อตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพ และการพัฒนาต่อยอดในระดับชุมชนค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหา โดยปัจจุบันผู้คนหันมาสนใจด้านสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะด้านโภชนาการ กรีกโยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ และช่วยระบบย่อยอาหาร แต่ราคาในท้องตลาด ราคาค่อนข้างสูง ทำให้เข้าถึงยาก ผู้วิจัยจึงนำแนวคิดกรีกโยเกิร์ตจากนมวัว และผสมนมผง ในระดับครัวเรือนเพื่อลดต้นทุน และเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ และสามารถต่อยอดเชิงทางธุรกิจในชุมชนได้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการผลิตของกรีกโยเกิร์ตจากนมวัวสดและนมผง สอง เพื่อศึกษาความข้น ความหนืด ค่า พี เอช และรสชาติของกรีกโยเกิร์ต สาม ประเมินความพึงพอใจของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ สี่ ศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนากรีกโยเกิร์ตโฮมเมดและผลิตภัณฑ์ต่อสุขภาพเชิงธุรกิจ
สาม ขอบเขตและตัวแปรของการศึกษา ตัวแปรต้น สูตรที่ใช้คือ นมวัวสดล้วน นมวัวสดผสมนมผง ตัวแปรตาม ความข้น ความหนืด ค่า พี เอช รสชาติและความพึงพอใจของผู้ชิม ตัวแปรควบคุม ปริมาณนม อุณหภูมิ และระยะเวลาการหมัก วิธีกรองและอุปกรณ์ การวิจัยกำหนดระยะเวลา ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง หนึ่ง กันยายน พศสองห้าหกแปด รวมเป็น สี่ เดือนค่ะ
วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับหนึ่งนะครับ เตรียมวัตถุดิบได้แก่ นมวัวสดครับ นมผง หัวเชื้อโยเกิร์ตครับ แล้วก็อุปกรณ์กรองครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ต้มนมครับผม แล้วก็เติมเชื้อครับ ผ่านไปก็หมักถึงหก หกถึงแปดชั่วโมงนะครับ ที่อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ กรองน้ำเวย์ออกครับผม แล้วก็จะมันจะได้กรีกโยเกิร์ตมาครับ อย่างอย่างที่สองนะครับ เก็บข้อมูลจากการสังเกตลักษณะผลิตผลิตภัณฑ์นะครับ และการประเมินความพึงพอใจผู้บริโภค สิบ คนครับ และวิเคราะห์ผลโดยหาค่าเฉลี่ยความพึงพอใจครับนะครับ
สรุปผลการศึกษาค่ะ ผลการทดลองพบว่ากรีกโยเกิร์ตจากนมวัวสด มีรสชาติละมุนอ่อนเปรี้ยว ในขณะที่สูตรนมวัวที่ผสมกับนมผง ให้เนื้อสัมผัสเข้มข้นกว่า โปรตีนสูง และได้รับความพึงพอใจมากกว่า โดยเฉพาะด้านเนื้อสัมผัส ค่าเฉลี่ย สี่จุดแปด และความสม่ำเสมอ สี่จุดเจ็ด จึงสรุปได้ว่าการผสมนมผงช่วยเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์ และสามารถพัฒนาต่อยอดเชิงสุขภาพและธุรกิจชุมชนได้ค่ะ
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง การควบคุมอุณหภูมิ ควรใช้เครื่องควบคุมอุณหภูมิหรือเครื่องทำโยเกิร์ตอัตโนมัติ เพื่อให้หมักมีความสม่ำเสมอและคุณภาพที่แน่นอน สอง การพัฒนาสูตรเพิ่มเติม สามารถเพิ่มความหนาแน่น และความหลากหลาย เช่น ผสมผลไม้ ธัญพืช หรือใช้สารอาหารความหวานจากธรรมชาติ เพื่อเพิ่มรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการ สาม การยืดอายุการเก็บรักษา ควรศึกษาเทคนิคการเก็บรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ เช่น การใช้บรรจุภัณฑ์ สุญญากาศ หรือสารสกัดธรรมชาติที่มีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์ สี่ การต่อยอดเชิงธุรกิจ หากนำไปพัฒนาเชิงพาณิชย์ ควรออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ และสร้างเอกลักษณ์แบรนด์ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์โดดเด่นและเข้าถึงตลาดได้ง่ายขึ้น จากโครงงานวิจัยเรื่องการแปรรูปกรีกโยเกิร์ตจากนมวัว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ